มาครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ผมพามาอัปเดตสต็อกรถครอบครัวที่บริษัทธออโต้นะฮะจะมีคันไหนน่าสนใจบ้างนะแล้วราคาเนี่ยดีมากนะตอนนี้ราคาเริ่มต้น ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน Fortuner มิว เอ็กซ์ Mitsubishi นะฮะมีครบเลยใครสนใจรุ่นไหนอยู่นะครับดูคลิปนี้ไว้ไม่มีผิดหวังแน่นอนใครชอบใครสนใจตามไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะฮะวันนี้ผมเซลล์หนวดธออโต้ที่ปรึกษาด้านงานขายบริษัทธออโต้นะครับมาแนะนำรถสวยอีกแล้วนะฮะก็วันนี้ขออนุญาตพามาอัปเดตสต็อกรถนะครับคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมินบุรีต้องบอกเลยว่ารถเยอะมากๆมีมากกว่าสองร้อยคันนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาอัปเดตคลังแสงรถเจ็ดที่นั่งหรือว่ารถ พี พี วี ขนาดใหญ่เนี่ยทั้งหมดในบริษัทธออโต้ว่ามีคันไหนนะครับยังโสดยังว่างบ้างคันไหนจองดุดจองนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมพามาอัปเดตให้ครบเลยนะครับอ่ะตามผมไปดูกันเลยนะฮะ พาขออนุญาตพาไปชมนะครับตัวท็อปสุดก่อนเลยแล้วกันนะฮะราคาเนี่ยเริ่มต้น ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคุณผู้ชมนะฮะนี่ฮะหลายคนอาจจะเอ้ย ใช่และคันนี้ ห้าแสน แน่นอนใช่ครับอย่างที่คุณคิดเลยนะฮะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คือ Fortuner นะครับปี สองพันสิบสาม นะคุณผู้ชมนะครับส่วนนะฮะแพงที่สุดผมก็มีนะครับผมมีราคานี่เลยหนึ่งล้านนะครับผม สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้คือสุดแล้วที่สุดของแจ้และ Toyota Fortuner จี อาร์ Sport สองจุดแปด นะครับผม สี่คูณสี่ นะคันนี้ Black Top หลังคาดำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับราคาป้ายแดงล้านแปดนะฮะแต่พอเป็นมือสองเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์จัดย่อยเต็มผ่อนเพียงเดือนละ สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศาอาราวิวมีให้ครบนะครับผมคันนี้เป็นตัว จี อาร์ หน้าเดิมแท้นะครับ ท็อปสุดแล้วนะครับก็คือตัว Legender นี่แหละนะฮะ Legender แล้วก็ชุดแต่ง จี อาร์ นะครับแรงม้าเพิ่มขึ้นมาจาก Legender ด้วยนะฮะเนี่ยภายในก็ สีดำแดงนะครับบ่งบอกเลยพรมเพิ่มอะไรสีดำแดงหมดนะฮะคันนี้แทบไม่ต่างจากป้ายแดงนะนะครับคุณผู้ชม หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สวยมากนะฮะภายในโอ้โหเป็นไง ไม่ต่างจากป้ายแดงแต่ราคาขายไป สี่แสน คุณผู้ชมนะฮะนี่ไฟท้ายลาย guiding นะครับกันนงกันหนีบมีครบพร้อมนะฮะเซ็นเซอร์ด้านหลัง ห้าจุดห้า ตำแหน่ง นะฮะเป็นโลโก้ จี อาร์ เดิมแท้นะครับผมพวงมาลัย จี อาร์ นะคันนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูภายในนิดหนึ่งนะครับตัวแม็กนะฮะแม็กดิสเบรกก็เป็น จี อาร์ นะฮะ push start นะครับได้เป็น จี อาร์ Sport เรียบร้อยนะครับผมนี่ ปุ่ม push start เป็น จี อาร์ พวงมาลัย จี อาร์ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับคันนี้เลขไมล์ สี่หมื่นแปดพัน โลนะครับตัวนี้สวยมากนะเบาะหนังผสมผ้าสวยๆนะใครชอบสไตล์สปอร์ตดุดันงานดิบๆนะฮะ Fortuner ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ตัวล้อตัวดิสเบรกนะครับเป็นสีแดงปั๊ม จี อาร์ มาแบบนี้ สวยมากแม็กขอบยี่สิบนะฮะ two-tone สีเทาดำนะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันนะคันนี้สวยมากๆเรามาคันต่อไปเลยดีกว่านะครับโฉมที่จะเป็น โฉมถัดไปโฉมถัดลงไปนะจาก จี อาร์ นะครับก็จะเป็นโฉมนี้นะโฉม Minor Change เขาเรียกว่าโฉม Minor Change นะ Fortuner โฉม Minor Change ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคุณผู้ชมนะคันนี้เป็นตัวก่อนที่จะไปเป็นหน้า Leader หน้า Legender ก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่คันนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะนะฮะกระจังหน้าสวยๆนะครับเลขทะเบียน เก้าเจ็ดสี่แปด คันนี้หลุดจองนะฮะเป็นตัว สี่คูณสี่ เหมือนกันเครื่องยนต์ สองจุดแปด อ่ะขอขออภัยเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับคันนี้สีขาวปียี่สิบเอ็ดนะ ไมล์ หนึ่งแสน สามหมื่น โลประมาณนี้นะครับ ภายในล็อกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับด้านหลัง ไฟท้ายก็จะเหมือน จี อาร์ เลยตัว Fortuner โฉม ด้านท้ายเนี่ยแทบไม่ต่างกันนะ แทบไม่ต่างกันเลยนะครับเป็นตัวขับสี่เหมือนกันนะแต่ออปชั่นมันสู้ จี อาร์ ไม่ได้อยู่แล้ว จี อาร์ มันตัวปีใหม่นะครับตัวนี้เป็นปียี่สิบเอ็ดแต่ราคาดีนะหนึ่งล้าน เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะฮะ ราคาหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นแปดพัน นะคันนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับไมล์หมื่นไมล์แสนสามนะ ใครสนใจนะครับรีบโทรหาผมด่วนนะศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดหรือว่าจะเป็นโฉมถัดมาอีกนะครับนี่ก็จะเป็นโฉมนี้นะครับ โฉมนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะตัวนี้ก็ Fortuner นะครับ สองจุดสี่ นะฮะปีสองพันสิบแปดนะครับอันนี้ราคาดีนะฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสี่หนึ่งหมื่นห้าประมาณนี้นะครับสีบอลเงินผมมี สองจุดสี่ ที่เป็น สี่คูณสี่ แล้วก็ สองจุดแปด ที่เป็น สี่คูณสี่ นะนี่อันนี้ สองจุดแปด แล้วก็อันนี้ สองจุดสี่ นะครับ ก็สวยทุกคันนะฮะภายในคันนี้ก็จะเป็นสีถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ เนี่ย ภายในก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับแต่ถ้าเป็นตัว สองจุดแปด เนี่ยภายในจะเป็นเบาะส้มเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนะฮะ อ่ะนี่ประมาณนี้นะครับคันนี้เลขไมล์นะฮะ เก้าหมื่น นะครับเจ็ด เก้าหมื่นโลนะฮะโอ้โหไมล์น้อยนะ นะฮะคันนี้ไมล์น้อยนะ เก้าหมื่นสองพัน นะครับนี่ Sigma โฟร์ นะครับปีสองพันสิบแปด แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับไมล์ เก้าหมื่นสองพัน นะฮะพวงมาลัยนะครับไฟฟ้ามี cruise control นะครับกันลื่นกันถลายมีครบนะฮะจอกลาง touch screen นะฮะจัดไปแค่ไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบองศาแค่นั้นเองด้านหลังมีช่องชาร์จปลั๊กชาร์จสองร้อยยี่สิบมีให้เหมือนกันนะครับไฟท้ายนะครับที่แตกต่างจากรุ่นพี่เขารุ่นปีใหม่นะไฟท้ายก็จะไม่ใช่ แอล อี ดี แบบเส้นแบบนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกันแหละแต่ว่าเป็นลาย guiding แบบเส้น ไม่เหมือนกันกับยุคใหม่นะครับผม Sigma โฟร์ มีตัวโลโก้ Sigma โฟร์ เหมือนกันเห็นไหม โลโก้นี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่ารถของคุณนะเป็น สี่คูณสี่ โดยแท้จริง นะครับอันนี้คือเดิมโรงงาน นะฮะปีสองพันสิบแปดนะคันนี้ ใครอยากชอบใครได้อยากได้นะฮะสนใจเนี่ยอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะติดต่อมาวันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูเฉยๆว่า รถครอบครัวเนี่ยมีคันไหนยังโสดยังว่างอยู่บ้างที่ผมไล่เรียงมาเมื่อกี้ยังโสดหมดเลยนะครับ ที อาร์ Sport ก็หลุดจองนะฮะตัว คันนี้ยังไม่มีจองเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้ก็หลุดจองไปนะฮะใครสนใจนะรีบเลยนะครับแล้วก็คันนี้เลยไฮไลท์นะครับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน Fortuner นะครับโฉมแชมป์ปี สองพันสิบสาม นะฮะเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซลนะฮะดีเซลล้วนสีบรอนซ์ทองนะคันนี้ตัว V นะครับผมคือ ตัวท็อปและแค่ไม่ได้ขับสีแค่นั้นเองนะฮะสภาพการใช้งานยังดีอยู่นะนะครับภายในนะฮะพวงมาลัย power นะครับ สวยๆ multifunction นะ นี่จอกลางนะครับแอร์ออโต้หมดแล้วนะครับตัวเบาะเนี่ยแน่นๆตึงๆเต่งๆนะครับ ใครอยากดูคันไหนรุ่นไหนนะในช่องผมเนี่ยถ่ายไว้ให้ดูทุกรุ่นแล้วทุกคันแล้วแหละนะครับ ก็ เข้าไปดูได้เลยนะฮะผมจะรีวิวแบบละเอียดเจาะลึกเหมือนกับว่า มาชมรถเองที่บริษัทธออโต้เลยนะครับคันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูเนาะว่ามีคันไหนยังว่างอยู่บ้างนะฮะ ตัวนี้ก็สวยนะคุณผู้ชม นะฮะ เนี่ยเจ็ดที่นั่งนะฮะกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้ Fortuner นะ Fortuner เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนอยู่แล้วนะฮะจะลุยจะ ขับในเมืองได้หมดเลยนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะฮะคันนี้ก็โฉมเดิมนะครับโครงสร้างเดิมรถที่ผมนะฮะโครงสร้างเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีคันนี้ฟรีดาวก็จะผ่อนได้หกปีนะผ่อน เดือนละประมาณ หมื่น กว่าบาทประมาณนี้ เก้าพัน หมื่น ประมาณนี้เลยนะครับ Fortuner ปี สองพันสิบสาม นะฮะขออนุญาตพาดูท้ายก่อนละกันนะฮะผมชอบท้ายมากเลยนะสำหรับรถครอบครัวนะ ท้ายสวยมาก สิ่งที่ผมอยากเลือกเป็นอย่างแรกนะคือท้ายรถนะท้ายรถนี่ต้องสวยนะนะครับนี่ถ้าใครอยากได้ความนุ่มนวลสุขุมนุ่มลึกนะฮะผมแนะนำเป็น มิว เอ็กซ์ นะฮะ มิว เอ็กซ์ เนี่ยนะฮะผมมีตั้งแต่ช่วงปี สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะฮะมีหมดเลย สองคันนี้นะครับเป็น หนึ่งจุดเก้า Dionic สามจุดศูนย์ Dionic Dionic คือตัวท็อปนะครับท็อปสุดในปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบละนะครับประมาณนี้เลยนะฮะแต่ถ้าเป็นปี ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเปลี่ยนโฉมลงมานะครับคันนี้ก็ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ นะฮะปี ยี่สิบ นะสวยมากนะฮะหน้าหน้าหล่อนะคันนี้ Dionic นะ สวยมาก หนึ่งสองแปดหนึ่ง คันนี้ก็หลุดจองนะครับสีขาวนะ นะครับสภาพสวยกริบนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ภายในเอี่ยมเอี่ยมแน่นๆนะฮะ เบาะภายในดำหมดเลยนะครับด้านบนก็จะเป็นสีเบจนะฮะสว่างๆหน่อยนะครับช่วงล่างที่ดีช่วงล่างที่มือหนึบนะครับแล้วก็ออปชั่นที่ เยอะนะครับก็ต้องยกให้เขาเลย มิว เอ็กซ์ นะฮะไฟ ambient ลง ambient light อยู่ครบนะครับ จอกลางมีให้นะฮะแอร์ด้านหลังมีให้นะครับสำหรับคันนี้ ถ้าประหยัดน้ำมัน หนึ่งจุดเก้า นะครับตอบโจทย์แน่นอนแต่ว่าเครื่องเครื่องยนต์ก็อาจจะไม่ได้แรงมากนะฮะไม่ได้ ถูกใจสายซิ่งเท่าไหร่นะครับแต่ถ้า เดินทางไกลด้วยเนี่ยนะครับผมแนะนำเป็นคันนี้นะ สามจุดศูนย์ นะครับจบๆเลยปีสองพันสิบเก้าคันนี้ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับนี่คันนี้ก็หลุดจองจากผมไปนะฮะนี่ ด้านในกว้างมากๆนะโหข้อดีของ มิว เอ็กซ์ คือ ภายในกว้างแล้วก็ปรับพับเบาะได้เรียบนะฮะจอทัชสกรีนนะครับ Navigator เชื่อมต่อหรือว่าจะเป็นจอกลางนะครับระบบแอร์อะไรต่างๆนะฮะมีให้ครบเลยกับ Fortuner นะ ถ้าเทียบกันระหว่างความนุ่มนวลนะฮะผมก็ยกให้ Isuzu นะแต่ถ้าเรียกเลือกความทนความอึดลุยกระด้างขนของเนี่ยนะฮะ Fortuner เลยนะครับสายสปอร์ตนะส่วน Isuzu เนี่ย มิว เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นสายสุขุมนุ่มลึกนะฮะนี่สายนุ่มนวลนะปานกลางปานกลางนะฮะผมสมฐานะนะฮะคันนี้เลยปียี่สิบเอ็ดนะครับคันนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเป็นตัว สามจุดศูนย์ Ultimate ท็อปสุดละ สี่คูณสี่ โฟร์ wheel drive คันนี้นะครับป้ายแดงล้านหกไม่ใช่ล้านหกล้านเจ็ดล้านแปดเลยนะประมาณนี้นะครับคันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่น โลกับราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับตัวท็อปสุดนะฮะ มิว เอ็กซ์ Ultimate สามจุดศูนย์ นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะสีดำเดิมแท้โรงงาน นะครับแม็กเป็นแม็กอลลอย two-tone ปัดหน้าเงานะครับผมขอบ ยี่สิบ แม็กสวยมากนะฮะอันนี้คือโฉมหน้า All New อันนี้คือโฉมหน้าก่อน All New จะเป็นโฉมนี้นะครับใครที่ชอบความคลาสสิกก็ไปโฉมนี้ได้เลยหรือว่าใครที่ชอบดุดันทรงสปอร์ตขึ้นมาหน่อยนะครับหน้าใหม่ก็ตอบโจทย์นะนะครับแล้วตัวนี้ได้ขับสี่ด้วยนะครับผมสภาพคุ้มเลยนะฮะ ภายในสวยมากนะครับ กุญแจ Smart Entry Keyless ทั้งหมดแล้วนะครับพวงมาลัย Multifunction มีเรื่องของ Adaptive Cruise Control ความเร็วแปรผันตามรถคันหน้าให้ด้วยหน้าจอกลางมี Navigator นะครับปุ่มปรับ สี่คูณสี่ มีครบนะฮะกันลื่นกันถลาย ช่วยเบรกฉุกเฉินนะครับหรือว่าจะเป็นเบาะ Coolmax เองก็ตามเนี่ยนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้นะครับใกล้เคียงกับมือหนึ่งมากนะฮะสวยมากนะ นะครับราคาดีด้วย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม นี่เป็น all wheel drive นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ ภายในกว้างๆนะครับเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูนะคุณผู้ชม นะฮะ สวยจัดฝาท้ายไฟฟ้านะครับผม นี่นะฮะกว้างมากนะครับถ้าปรับพับเบาะไปเนี่ยเรียบเลยนะ นะครับ กล่องเกิ่งอะไรทุกอย่างเก็บมาให้เรียบร้อยแต่ตัวนี้นะครับผมจะไม่มีจอกลางมาให้สำหรับ สามจุดศูนย์ นะครับผม Ultimate นะ ก็ จอกลางไม่มีมาให้นะฮะอาจจะต้องไปติดเพิ่มถ้าใครอยาก ดูจอกลางด้วยนะครับพี่พี่ๆน้องๆหนูๆนะฮะอยากจะดูจอดูการ์ตูนดูทีวีนะครับอาจจะต้องไปติดเพิ่มนะครับแต่คันนี้เดิมๆมาสวยอยู่แล้วนะครับเป็นสีดำ เมทัลลิกนะฮะ ดำ piano black นะครับกระจังหน้าโครเมียมสวยๆเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังพร้อมไฟ Full แอล อี ดี นะฮะ ใครที่สนใจนะครับรุ่นไหนสีไหนอยู่นะครับผมรีบติดต่อหาผมด่วนเลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างนะ ศูนย์ หก สี่ แแปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด ก็จะมี Mitsubishi Pajero อยู่ฝั่งนู้นนะครับไม่ได้นำมารีวิวแต่ว่าใครอยากดูเนี่ยก็อยู่ในช่องนู้นได้เลยนะครับคันนั้นก็ปี สองพันยี่สิบสาม นะนะฮะแล้วก็เลขไมล์ดีด้วยนะครับไมล์หลักหมื่นโลแค่นั้นเองนะอ่ะผมขาดคันนี้ไปนะครับขาด สองจุดแปด เกือบลืมนะฮะ สองจุดแปด คันนี้ก็ เข้าใหม่เลยสดๆร้อนๆนะครับคันนี้ถอดเบาะไปสปาอยู่นะเป็น สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะใครที่ไม่ชอบ สองจุดสี่ อยากได้ภายใน สองจุดแปด นะครับตอนนี้เบาะถอดไปสปาอยู่นะฮะนี่ภายในเบาะส้มนะส้มๆเหลืองๆเบาะถอดไปสปาอยู่นะครับคุณผู้ชมนะอาจจะภาพยังไม่สมประกอบนะแต่ผมจะมาให้ดูด้วยว่า รถจมน้ำเนี่ยดูยังไง นะครับนี่เลยดูตรงตัวยึดน็อตตรงเบาะนะครับ เกลียวนะครับเกลียวตัวเมียนะ ต้องไม่เป็นสนิมนะครับถ้ามีน้ำท่วมมาเนี่ยเกลียวพวกนี้จะเป็นสนิมก่อนเลยนะครับ เกลียวตัวเมียพวกนี้เกลียวยึดเบาะเนี่ยจะเป็นสนิมก่อนเลย นะฮะ ภายในพื้นพรมเนี่ยใต้พรมเนี่ยจะเป็นสนิมตรงนี้ไม่มีแน่นอนนะครับผมรับประกันไม่มีรถชนหนักความจมน้ำมาแน่นอนคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นโลนะครับ ไมล์ประมาณ แปดหมื่นหกพัน โลนะฮะ ไมล์น้อยนะปี สองพันสิบแปด นะคุณผู้ชมนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท นะครับประมาณนี้นะฮะ Sigma โฟร์ ทะเบียนนี้เลยนะครับ อ่ะใครสนใจรุ่นไหนสีไหนนะครับแจ้งเตือนกันเข้ามาได้เลยหรือว่าคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยเบอร์โทรด้านล่างนะครับศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด ผมเซลล์หนวดธอร์ออโต้ ที่ปรึกษาด้านการขายนะครับเชี่ยวชาญด้านรถครอบครัวมากที่สุดแล้วนะครับในบริษัทนะใครอยากได้สนใจนะครับรีบติดต่อหาผมด่วนนะเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ